สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือ บุญกุศลที่ส่งไปนำพาสิ่งใดมาให้ชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ อ้าวลืม เราต้องเช็ค Energy กันก่อนเนาะ เดี๋ยวขอหยิบตัวอักษรแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ ได้กี่ตัวแล้วเนาะห้าขาดอีกสองตัว มีตัว G นะคะ C I S B N แล้วก็ตัว L ค่ะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ มาฟัง random กันดีกว่าเนาะบุญกุศลที่ส่งไปนะคะนำพาสิ่งใดมาให้ชีวิตคุณนะ มาดูซิว่าพี่ไพ่จะว่ายังไงออกมาสองใบนะคะ โอ้ my god ว้าว The Sun กับ Page of Swords อืม งดงามจังเลย ว้าว Queen of Wands นะคะ อีกสักหนึ่งใบเนาะ The Moon ค่ะ The Moon กับ The Sun ประกบกันเลย ดีจัง เรามีความรู้สึกว่าสำหรับบางคนนะคะ ผู้ที่ดูแลคุณอยู่เนาะอาจจะเป็นบรรพบุรุษของคุณนะคะ หรือว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ที่คุณนับถือ หรือว่าเป็นใครที่คุณระลึกถึงก็ได้นะ ในความรู้สึกที่พี่ไพ่บอกเราเนาะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกับเขามีความผูกพันกันค่อนข้างมากนะคะ เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ณที่แห่งหนใดอะค่ะ สายตาของเขาอะจะคอยมอง คอยระวังภัยให้คุณอะคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆนะ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แบบ ประกบชนิดที่ว่าไม่ให้มีอะไรเข้ามากระทบคุณเลย มันคงจะมีอะไรหลุดเข้ามาอยู่บ้าง คือเหมือนเขาดูว่า ถ้าอันไหนเป็นบทเรียนที่เข้ามาหาคุณแล้วทำให้คุณเรียนรู้และเติบโตค่ะ เขาก็จะปล่อยให้หลุดเข้ามา แต่ว่าถ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่แบบ เป็นภัยต่อความมั่นคงที่ใหญ่หลวงอะค่ะ ลักษณะของเขาเหมือนเขาจะ อบอุ้มคุณเอาไว้อะให้คุณได้รับผลกระทบน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ มัน มันเป็นกระแสแห่งความห่วงใยที่ดีนะ หรือว่ามันเป็นความเมตตาปรารถนาดีที่เบื้องบนนะคะ เขาเอ็นดูคุณใช้คำนี้ก็ได้นะ เขาเอ็นดูคุณเขา เอ่อคอยดูคุณ เติบโตอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันนะคะ แม้ว่า บางคนอาจจะสัมผัสได้ บางคนอาจจะไม่ได้มีเซนส์หรือมีอะไรก็ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแบบว่าไม่ได้ ไม่ได้มาสายนี้เนาะ ไม่ได้มีความเชื่อสายนี้ก็ เสมือนว่าจักรวาลคอยดูแลคุณอยู่ห่างๆก็แล้วกันค่ะ คอยคอยมอง คอยสอดส่อง ทุกภัยที่คุณจะได้เจอ คุณไม่ได้เดินอยู่บนโลกนี้ลำพังอ่ะ คุณมีคนที่คอยดูแล้วก็ห่วงใยคุณอยู่ห่างๆ จักรวาลปรารถนาดีกับคุณมากๆเลยนะคะ มากชนิดที่ว่าแบบ ไพ่ใบแรกมันคือไพ่แห่งความสุขอะ คืออารมณ์ประหนึ่งว่าเป็นลูกรักของจักรวาลเนาะ เป็น เป็นบุคคลที่น่าเฝ้าทนุถนอม แล้วก็ ความสุขของคุณนะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขามากนะ แม้ว่าบางครั้งอ่ะเขาอาจจะส่ง บททดสอบ เข้ามา แต่บททดสอบเนี้ยมิใช่เพื่อเป็นการลิดรอนความสุขของคุณแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเหมือนกับ อยากให้คุณเข้มแข็งและเติบโตชนิดที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณจะยังคงยืนอยู่ได้อย่างมั่นคงและมีความสุขเสมอ นะคะ จักรวาลอยากเห็นความกล้าหาญของคุณซึ่งมีอยู่แล้วอยู่ในตัวคุณ แล้วเขาก็เชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธา ในตัวคุณมากๆเลย อารมณ์เหมือนแบบ เหมือนอยากเห็นลูกน้อยเติบโตอะค่ะ คือ เหมือนเด็กทารกเนาะ ถ้าอยากให้เขาเดินได้อะไม่ใช่เราไปคอยอุ้มเขาตลอดไม่ให้เขาเดินไม่ให้เขาล้มใช่ไหม เราก็จะปล่อยให้เขาล้มลุกคลุกคลานเจ็บมั่งหล่นบ้างแต่เดี๋ยวเขาจะเดินได้เองโดยธรรมชาติ ตัวคุณก็มีความสามารถเช่นนั้น จริงๆทุกๆคนเลยนะ ทุกๆคนมีเมล็ดพันธุ์ แห่งความฮีโร่ แห่ง skill พิเศษของแต่ละคนนะติดตัวมา ทุกคนเลย แล้วแต่ว่าจะหยิบเอามาใช้เช่นไรอย่างไร หรือว่าได้มีโอกาสได้มองเห็น หรือมีโอกาส หรือมีคนที่คอยสนับสนุนนะคะ เพียงแต่ว่าคุณนะโชคดีมากๆเลย คุณเหมือนมี backup เป็นจักรวาลน่ะ มันทั้งอุ่นใจทั้งรู้สึกดีเนาะที่ มีใครสักคนคอยเป็นห่วงและดูแลคุณอยู่ เสมอเสมอนะคะ ฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ลงมือลงแรงทำลงไปโดยเฉพาะ ในเรื่องดีๆนะคะ เหมือนคุณหมั่นทำบุญทำกุศลที่ส่งไปอะค่ะ เบื้องบนน่ะยิ่งภูมิใจ ยิ่งรู้สึกแบบ นี่ไงแบบเหมือนลองนึกนึกภาพ feel คุณพ่อคุณแม่ที่เขาแบบ เอ่อ ยังไงเดียแบบปลื้มปิติภูมิใจในตัวลูกตัวเองอะโดยเฉพาะแบบ ลูกอาจจะไปทำอะไรดีๆมาอะไรเงี้ยค่ะ พ่อแม่ก็จะหน้าบานหรือว่าได้รับอานิสงส์ ผลบุญในสิ่งที่ลูกทำไปด้วยจักรวาลก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน มันเหมือนกับแบบ เป็น เป็นความสุขที่ ที่จักรวาลเขาคิดว่า การที่ปล่อยให้คุณมาโลดเล่นแล้วก็เผชิญอะไรต่างๆนานาบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณตอบกลับจักรวาลเสมอก็คือเรื่องเดียวกันนั่นก็คือความสุขนะ แล้วก็ แสงสว่างในตัวคุณนะคะไม่เคยหายไปไหนเลยอันนี้เป็นอีกหนึ่งความความพอใจเนาะเป็นอีกหนึ่งความสุขที่ ที่เบื้องบนก็รู้สึกยินดีนะคะแล้วก็พร้อมที่จะ เหมือนรับเอาพลังงานอันนี้ค่ะคุณป้อนพลังงานดีๆให้จักรวาลนะคุณปรับคลื่นความถี่ให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะคะชีวิตของคุณก็จะค่อยๆแบบ เหมือนแบบไต่เต้าพาตัวเองขึ้นไปให้สูงขึ้นเรื่อยๆในชีวิตคุณคุณจะค่อยๆแบบได้รับเรื่องดีๆแต่ละคนได้ในรูปแบบแตกต่างกันเนาะอาจจะแบบมีกัลยาณมิตรที่ดีในชีวิตนะคะเจอเพื่อนดีๆเจอเจ้านายดีๆ เจอคนรักที่ดีเจอ partner ที่ดี มันจะมีสิ่งที่ดีอ่ะเกิดขึ้นอยู่กับคุณอยู่เสมอ ขอเพียงแค่คุณมีสายตาที่ อืม กว้างไกลละกันเนาะไม่ได้แบบมองอะไรใกล้ไม่ได้มองอะไรด้านเดียวอะถ้าคุณสามารถมองได้ไกลๆอะค่ะคุณจะมองเห็นความเมตตาปรารถนาดีของจักรวาลได้ในทุกๆมิติได้ในทุกๆลมหายใจเลยด้วยซ้ำนะ อืม เขา เขาชื่นชมแล้วก็ภูมิใจในตัวคุณมากๆนะคะ เหมือนแบบ ตบเข่าฉาเลยนี่ไง <laughs> ลูกฉัน ลูกฉัน อารมณ์ประมาณนี้ เห็นไหมคนเก่งคนนี้ลูกฉัน ลูกฉัน คนน่ารักคนดีคนนี้ลูกฉัน ลูกฉัน <laughs> อวดนะคะ อวด อวดลูกตัวเองให้ ให้ใครๆได้ ได้ชื่นชมตามไปด้วยเนาะ รู้สึกดีไปด้วย รู้สึกเหมือนแบบ เป็นไงล่ะ เลี้ยงมากับมือ ดูแลมากับมือนะคะ คุณ คุณ คุณทำให้ จักรวาลสุขใจฉ่ำใจ เขาก็จะจัดเรื่องดีงามลงมาให้ชีวิตคุณแบบสุขใจฉ่ำใจเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ และนี่คือคำตอบของ mini random วันนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบาย